สวัสดีจ้าทุกคนค่ะ ตื่นขึ้นมาเช้านี้นะคะ ขอให้ทุกคนค่ะ มีแต่สุขภาพร่างกาย สดชื่นแจ่มใส ทำกิจการอันใดประการใดขอให้เจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงรวยรวยนะคะ ตอนนี้ค่ะ เลิกงานแล้วนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ มานะคะ มาไปเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านด้วยกันกับน้องนางค่ะ น้องนางเป็นคนชอบกล้องนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ต้องเซลฟี่ค่ะ เช็คสุขภาพร่างกายก่อนนะคะ หน้าสวย หน้าใส หน้ามีออร่าค่ะ มานะคะ มาแจกรอยยิ้มให้กันค่ะ มาเติมพลังบวกค่ะ ก่อนที่จะไปเติมพลังบวกให้คนอื่น ก็ต้องเติมพลังบวกให้ตัวเองก่อนสิคะ แจกรอยยิ้มก่อนค่ะ ฝากหัวใจไปหาทุกคนนะคะ รักทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง สดชื่นแจ่มใส ทำกิจการอันใดประการใด ขอให้เจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงรวยรวยค่ะ อย่าลืมใส่ใจดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะ เติมพลังบวกให้ตัวเองก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเติมพลังบวกให้คนอื่นนะคะ วันนี้อุณหภูมิค่ะ ติดบวก 21 องศานะคะ อย่าลืมสวมแว่นตากันแดดเพื่อถนอมสายตา ดูแลรักษาดวงตานะคะ ดวงตาเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ดวงตาเป็นสื่อบอกแห่งความรักความเมตตา ความห่วงใยซึ่งกันและกันค่ะ ด้านความรักก็พอมองผ่านมาทางดวงตานะคะ ดวงตาเป็นสื่อบอกถึงบุคลิกภาพร่างกายที่ดีสดชื่นแจ่มใส สุขภาพเปล่งปลั่ง สดสวยสวยงามค่ะ ก็มองผ่านทางดวงตานะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ รักษาสุขภาพตัวเองค่ะ ไปทางไหนมาทางไหนก็อย่าลืมสวมแว่นกันแดดนะคะ เพื่อถนอมดวงตาค่ะ วันนี้นะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ มองผ่านหน้าต่างพระอาทิตย์ทอแสงเจิดจ้าค่ะ มานะคะ มาไปรับวิตามินดีพร้อมกับน้องนางค่ะ น้องนางก็จะไปรับวิตามินดีระหว่างเดินทางกลับบ้านเช่นกันนะคะ มานะคะ มาไปเช็คสุขภาพร่างกาย ไปรับวิตามินดีค่ะ ไปเสริมวิตามินดีให้ร่างกายนะคะ คนเราทุกคนนะคะ เกิดมาก็ต้องใส่ใจดูแลตัวเองนะคะ รักตัวเองค่ะ เติมพลังบวกให้ตัวเองนะคะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกๆคนนะคะ แก่รอยยิ้มค่ะ ส่งรอยยิ้มให้ซึ่งกันและกันนะคะ มาฝากรอยยิ้มไปหาซึ่งกันและกันค่ะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะ เติมพลังบวกก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเติมพลังบวกให้คนอื่นนะคะ แจกรอยยิ้มด้วยค่ะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ รักนะคะ คิดถึงค่ะ